เสร็จแล้วก็ เอาขวด ที่เราเตรียมไว้นะครับขวดน้ำนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เราใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเหลือไว้ประมาณแค่นี้นะครับ เห็นไหมฮะ เยอะเลยนะครับ ควรจะหาไม้ค้ำให้กับเขานะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเกษตรชิวนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมโจ้ชิวต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ